ไม่อยากกลับกรุงเทพหรอครับกโม ไม่ โอ้ ไปนะลูก โอ้โหน้ำตาจะไหล สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คุณจ๊าบ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาโมจะกลับแล้วนะครับทุกคนนะมาโมจะกลับบ้านแล้วนะครับแบบต้องไปส่งนะครับที่กรุงเทพนะครับทุกคน ดูตัวแหละ เอาจริงๆทุกคนนะครับผมก็แบบสะเทือนใจนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าแบบเพิ่งใกล้จะผูกพันแล้วก็ต้องกลับไปส่งน้องแล้วนะครับเพื่อนๆนะไซบีเรียนขาสั้นของเรานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปถามมาโมก่อนนะครับว่ามาโมอยากจะกลับกรุงเทพหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ
โมไม่อยากกลับ
มาโมครับอุ้ย <laughs> กังฟูอย่าไป มาโมครับมาโมลูก โอ้ กลับไหมครับกลับไหมครับ ไม่อยากกลับกรุงเทพหรอครับกโม โอ้ไม่กลับใช่ไหมครับจะอยู่นี่ใช่ไหมครับลูก โอ้ เหมือนคุยกันรู้เรื่อง ครับเอาไปหาอ๋อเปล่าคิดถึงน้องฟอง โอ้ มาโมไม่อยากกลับใช่ไหม ไม่ต้องกลับหรอกครับมาโม มาโมกลับไหมครับมาโมหาป้ามาโอ้โห ไม่ได้กลับเนาะไม่กลับไม่กลับเลยโอ้รัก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 มาโมรักครับลูกรักโอ้กังฟูไม่มีใครสนใจเลยกังฟูขอด้วยกังฟูขอด้วย <laughs> กังฟูใช่ไหมครับต้องกังฟูใช่ไหมครับลูก โอ้ต้องกังฟูเท่านั้นใช่ไหมครับโอ้รู้แล้วครับไม่นอกใจหรอกลูกไม่มีใครเอากังฟูไปเลี้ยงหรอกลูกมากวนของมาป้า โอ้รักรักเดี๋ยวต้องไปส่งมาโมแล้วนะครับกังฟูครับโอ้ยมันจะอ้อนขนาดนั้นหรอบักอ้วนๆบักจมูกหมูนี่โอ้ยบักอ้วนเดี๋ยวก็ไปส่งมาโมแล้วนะครับกังฟูครับไม่มีใครให้แกล้งตอนกลางคืนแล้วนะ มาโมขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยกังฟูแป๊บหนึ่งนะลูกนะ โอ้ ไปครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับตลอดระยะเวลา20 วันที่ไปอยู่ด้วยกันเป็นไงบ้างลูกมีความสุขไหม
มีความสุขมากเลย
ไม่มีความสุขมันจริงๆมันก็มีความสุขแหละนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามาโมะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปก่อนมันหน้าเดียวตลอดนะครับลงน้ำกลัวตกใจดีใจหน้าเดียวใช่ไหมครับ
ทำไมหน้า ใช่แล้ว
โอ้ทำไมหนูดูเศร้าล่ะครับลูกมันเศร้าเลยทุกคนนะครับมาโมะดูเศร้านะครับเพื่อนๆนะหนูจะกลับบ้านนะลูกไม่อยากกลับใช่ไหมครับอยากเล่นอยู่ขอนแก่นสนุกกว่าใช่ไหมครับต้องกลับไปอยู่ในห้องแอร์อยู่ที่กรุงเทพแล้วโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะครับผมใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงไปส่งมาโมะที่กรุงเทพนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวแล้วก็ออกเดินทางก่อนเลยดีกว่า
เหรอ ได้
เอามาโมะไปขายเลยเอาไปขายเลย
โม่ไปขาย
มาไปขายเลยไม่ต้องกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องมาร้องไปขายเลยนะ ไม่ต้องกลับเลยไม่ให้กลับบ้านแล้ว โอ้ ยังไงมาโม
ให้ก็ช่วย
คนนั้นแหละจะเอาไปขายคนนั้นจะเอาไปกินด้วยคนนั้นน่ะชอบกินเนื้อหมาตุ๋น น้องฟางไปส่งใคร
น้ำพองไปส่งมาเมื่อ
ฟางไปส่งมาโมะอาฟงไม่สนใจอาฟงก็ไปส่งมาโมะท่านก็ไปส่งมาโมะโอ้ ไปส่งมาโมะกันหมดเลยไปเลย let's go ตอนนี้เราอยู่แถวกรุงเทพแล้วนะครับเพื่อนๆนะอีกประมาณ1ชั่วโมงครึ่งอ่ะก็จะถึงบ้านมาโมแล้วบรรยากาศตอนนี้คือฝนตกด้วยนะครับเพื่อนๆนะ
เลี้ยวหักศอกไปทางขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท นบ 1002
อีก1ชั่วโมง 23นาทีนะครับเพื่อนๆนะเลี้ยวหักขวานะฮะ มาโมอยากกลับบ้านไม่รู้พี่กรณ์ถ่ายหน่อย
ไม่อยากกลับเลยครับ
โมอยากกลับไหม
มาโมทำอะไรอยู่มาโมทำใจอยู่จะได้กลับบ้านแล้วมาโมนะครับเพื่อนๆนะหอบแฮกแฮกแฮกตลอดทางเลยแหมพอถ่ายแล้วทำเป็นเก็บลิ้น
โมทำใจอยู่ เอ็กหล่อ
ทำเป็นนิ่ง
เป็นนิ่งทำเป็นขึมนะครับอ้อนคนมากอ้อนพี่ก๊อตมากคือต้องนั่งตักตลอดทางแหม
เออ
มันจะรัก
เออ
มันจะรักอะไรกันขนาดนั้นนะ
ไม่อยากให้กลับเลยอ่ะ
โอ้ ไม่อยากให้กลับเลยนะครับเพื่อนๆเอ้ยหลายๆคนก็อาจจะคอมเมนต์ว่าไม่อยากให้เอากลับเลยแต่ว่าไม่ใช่สุนัขของเราตั้งแต่แรกมาโมเป็นหมาของพี่แอร์พี่ที่รู้จักใช่ป่ะเราก็ต้องเอาไปคืนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะเราก็รู้อยู่แล้วว่ายืมมาเลี้ยงเพราะว่าเรารู้สึกว่ามาโมน่ารักเป็นไซบีเรียนขาสั้นแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเอาไปคืนอยู่แล้วเราจะไม่ดราม่านะครับเพื่อนๆนะเพราะมันไม่ใช่หมาเราเราจะแบบงงแงแบบว่าเราไม่ใช่เด็กแล้วนะครับผมมองว่ามาโมถ้าเกิดแบบมาอยู่ในครอบครัวเราตั้งแต่แรกเนี่ยป่านนี้มาโมคงเป็นลูกรักของผมแล้วก็แบบ นอนกอดทุกคืนเลยอ่ะเพื่อนๆ โอเคเราก็จะถึงแล้วอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวบ้านมาโมกันก่อนจะกลับแล้วกันไปส่งมาโมแล้วก็เดินเล่นดูว่าแบบมาโมเขาใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวันในปกตินะครับทุกคนนะป่ะ ถึงแล้ว ระวังมันโดดลงระวังมันโดดลงถนนนะไอ้มาโม่โอ้โหครับนี่บ้านใครครับบ้านพี่มาโม่เลยนะครับคุณลูกโอ้ถึงบ้านใครแล้วลูกมาโม กลับบ้านแล้วถึงแล้วโอ้ยไปอยู่ขอนแก่นมาตั้ง20 วันลูกเอ้ยถึงบ้านแล้วครับ
บ้านคุณคุ้นไหม
ไม่คุณคนไม่เอาจำบ้านตัวเองได้เปล่าเราอ่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อเลี้ยงมาโมมาแล้ว
มา
ถึงบ้านแล้ว
กลับเป็นไหมกลับเป็นไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับมองได้ด้วยจับมองได้ด้วย
นั่นจำไล่ห้อง
อุ้ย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 ไปหาใครลูก โอ้ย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 เจอเพื่อนแล้วจำได้ไหม โอ้โหอยู่กันครบคันเลย คนไหนเพื่อนซีเขาครับ
นั่นเพื่อนก็อยู่ข้างในครับ
อ๋อเพื่อนซีอยู่ข้างใน
ไปนั่นมันหายน้ำนั่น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 นมหมด้
โอ
นั่นนมมันหมด
โอ้คิดถึงกันใหญ่เลย โอ้ยเนี่ยคนคิดถึงมาโม่เหรอลูก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพ้อ มา
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยคิดถึงมาโม่เหรอลูกโอ้เอามาโม่ไปไหนมาใช่ไหม
นี่ครับผม
มาโม่มาแล้วโอ้ โอ้เพื่อนมารับเต็มเลย โอ้โหที่น่าประทับใจสุดท้ายแล้วคืออุ้ยสุดท้ายแล้วคือเขาอยู่ที่นี่เขาคงมีความสุขอยู่กับผมอ่ะจริงๆนะดูดิจะไม่ได้ลากันเลยลูกมาโมครับ
มานี่มาฝั่งนี้มา
โอ้ ยบ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายมาโมเขาบ๊ายบายแล้วนะลูก บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูก เดี๋ยวเจอกันนะครับโอ้ยกลับไปแล้วเพื่อนเต็มเลย โอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้ยอย่าทำหน้าเศร้าสิลูก เออยิ้มแล้วยิ้มแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบาย มาโมออกมาหาไหมมาโมออกมาหาไหมมาโมมาลูกมามาโมมาออกมาหาไหมโอ้ย โมมานี่มาเป็นเด็กดีนะครับฉี่ให้เป็นที่นะครับรู้ไหมครับ
บ๊ายบาย
ไว้ว่างๆไปเที่ยวขอนแก่นใหม่นะครับลูกโอ้ย
อุ้ย
อุ้มครั้งสุดท้าย
โครงการสุดท้าย
โมครับไปแล้วนะครับลูก เป็นเด็กดีนะ
นานนิ่ง
หน้านิ่งมาก
เป็นเด็กดีนะลูกบ๊ายบายอาฟุงด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องฟอง
โอ้ฟอ
บ๊ายบายบ๊ายบายปั้นๆหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะก็มาส่งมาโมแล้วนะครับเจ้าของพี่แอร์อยู่ไหนเนี่ย
มา
พี่แอร์ยังไม่ลงมาเลยเข้าไปลูก
ไปเข้าไป
มาโมเข้าไปลูกไป
ไป
โอ้ ทำความสะอาดอ่ะ นี่ทำความสะอาดลูก
ไงอ่ะไงอ่ะร้องทำไม
มาโมตัวไหนทุกคนมาโมตัวไหน อ้าวมาโมอยู่นี่ ไปแล้วลูก ไปแล้วลูกไปแล้ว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 มาโม บ๊ายบายครับโอ้ทุกคนจะไปทุกตัวเลยตอนนี้ตามผมตอนนี้ตามผมตอนนี้ผมไปบ้างครับน้องฟาง ปกติมาโมไม่ได้ออกไปเพราะว่าเจ็บขาเนาะพี่เอเนาะ
ใช่ไม่ได้ออกไปเลย
อันนี้ไปซ่าเลยนะครับ
ไปไหนมามั่งอ่ะ
ไปทุ่งนาพี่เออยากต้องการแล้ว
เออ
ลงน้ำไม่ว่าเลยนะไอ้มาโมะปกติเขาก็จะออกมาที่บริเวณบ้านนะครับซึ่งบ้านพี่แอร์ก็ใหญ่มันจะมีสวนเอาไว้วิ่งเล่นอยู่เนี่ยครับทุกคนผมมาวิ่งเล่นบริเวณแบบนี้ นะฮะ เขาก็มีสวนวิ่งเล่นของเขาเป็นเวลาปกติเลยนะครับผมมาโมก็จะวิ่งกับเพื่อนๆเขาอยู่ที่นี่เขาก็มีความสุขนะครับเพื่อนๆนะเราก็ลากันเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันอยู่ที่ร้านกันก่อนปะ
น่ารัก เอาตัวนี้มาแลกบ้าง ไม่ให้ด้วย
นอนกอดกันทุกคืน ฟันจ๋าเราไปส่งที่มาโมมาแล้วนะทุกคนผมร้องไห้เลยอะตะเกีย
จริงเหรอ
มาโมรู้เดี๋ยวตาแดงเลยเลย
มาหาบ่อยๆสิ เอามายกให้
ร้องไห้ตาแดง พี่แอร์ฝากไอจีหน่อยเร็วเลยเดี๋ยวเอามา
และวิกิตเศษค่ะ
พี่เก๋ค่ะเจอกันนะครับทุกคนนะวันนี้เราก็ลามาโมแล้วไว้ว่างๆเรามาเล่นกับมาโมใหม่นะครับเพื่อนๆนะบ๊ายบายมาโมยัง
บ๊ายบายแล้วโอ้
สวัสดีครับ
ไว้กลับมาเล่นใหม่นะ
กินข้าวก่อนนะครับทุกคนนะหิวมากเลยเดินทางมาไกล สำหรับน้องๆคนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถืออย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ